ตอนที่ 69 ในตอนนี้เจ้ามังกรน้อยได้กล่าวบ่นว่าตั้งแต่กลับมายังสถาบันหญิงอ้วนก็ไปหาปู่ของนางไม่ได้เจอนาง 2-3 วันข้าคงคิดถึงนางแทบบ้าแล้วส่วนที่ด้านหวังห้าวในตอนนี้เขายังคงทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณแต่ทว่าในตอนนั้นนกฟีนิกซ์น้ำแข็งก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในหม้อได้และนกฟีนิกซ์ตัวนี้ก็ได้บินรอบตัวของหวังห้าวเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าบางครั้งในตัวของเจ้าอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่ดึงดูดนกฟีนิกซ์ตัวนี้อยู่อย่างแน่นอนในตอนนี้หวังห้าวก็ทำการเอาดาบดูดซับจิตวิญญาณออกมาและก็ถือขนนกฟีนิกซ์นั้นเอาไว้มันก็ทำให้ดาบดูดซับจิตวิญญาณเริ่มทำการดูดซับขนนกฟีนิกซ์เข้าไปแล้วและในท้ายที่สุดดาบก็สามารถดูดซับจิตวิญญาณของขนนกฟีนิกซ์เข้าไปได้แล้วมันก็ทำให้ดาบเล่มนั้นเริ่มที่เย็นจะเยือกและดาบนั้นก็ได้พุ่งจู่โจมทางด้านหวังห้าวหวังห้าวก็ไม่สามารถที่หยุดดาบเล่มนั้นเอาไว้ได้เลยมันก็ได้ส่งผลให้หวังห้าวในตอนนี้ได้ถูกดูดเข้าไปในทะเลแห่งจิตวิญญาณเจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวไปว่าดาบเล่มนั้นมันกำลังจะสังหารพวกเราแล้วและเมื่อหวังห้าวได้สัมผัสกับดาบเล่มนั้นก็ทำให้ดาบเล่มนั้นได้ทะลุผ่านตัวของเขาไปดูเหมือนว่าในตอนนี้มันยากเกินกว่าที่จะควบคุมซะแล้ว ทางด้านหวังห้าวก็ทำได้เพียงแค่วิ่งตามดาบเล่มนั้นไปเพียงเท่านั้นแต่ทว่าเมื่อหวังห้าวสามารถที่ควบคุมมันได้เขาก็รับรู้ว่าในตอนนี้ดาบเล่มนี้สามารถที่สร้างผลึกน้ำแข็งได้อยู่ส่วนทางด้านเชิงไทยในตอนนี้เขาก็มาทำการบ่มเพาะพลังจิตวิญญาณของตนเองอยู่เช่นเดียวกันในที่สุดเขาก็สามารถทำมันสำเร็จซะแล้วทันใดนั้นพ่อบ้านก็ได้เข้ามากล่าวว่านายท่านตัวของท่านได้ซ่อนการบ่มเพาะพลังของท่านมานานหลายปีมากแล้วและทำไมจู่ๆในวันนี้ท่านถึงปลดปล่อยมันออกมาแบบนี้ในเวลาต่อมาหวังห้าวโจซานเจ้ามังกรน้อยและเชิงไทยพวกเขาก็ได้เข้ามาพูดคุยกันโดยที่ในตอนนี้เจ้ามังกรน้อยก็รับรู้ทันทีว่าเชิงไทยได้ซ่อนการบ่มเพาะพลังของเขาเอาไว้ หวังห้าวตัวของเจ้าได้พูดถูกเด็กคนนี้ได้ซ่อนพลังการบ่มเพาะพลังของตนเองเอาไว้จริงๆตามที่เจ้าได้กล่าวเอาไว้หลังจากนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจที่เดินทางเพื่อมุ่งหน้าไปประชุมพื้นที่รกร้างว่างเปล่าทางตะวันออกแม่นางมู่หยางก็ได้กล่าวถามปู่ของนางออกไปว่าในเมื่อหวังห้าวสามารถไปยังสถานที่แห่งนั้นได้แล้วและทำไมตัวของข้าถึงไม่สามารถที่จะไปได้อย่างนั้นหรือปู่ของนางก็ได้กล่าวไปว่าหวังห้าวและคนอื่นเป็นตัวแทนของดงสารส่วนตัวของเจ้าเป็นหญิงสาวที่ใจร้อนในตอนนั้นจู่ๆฉีเทียนก็ปรากฏตัวออกมาแม่นางมู่หยางนางก็ต้องการที่จัดการกับฉีเทียนแต่ทว่าปู่ของนางได้กล่าวห้ามเอาไว้แต่แม่นางมู่หยางก็กลับไม่ฟังเลยแม้แต่น้อยนางยังคงจู่โจมเข้าหาฉีเทียนคนนั้น แต่ตัวของมันก็ได้กล่าวว่าการแทงในครั้งนี้ถือเป็นการชดเชยเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นและฉากได้ตัดมายังศาลาดาบตอนนี้เราจะได้พบกับหญิงสาวผู้หนึ่งที่มีนามว่าตู้กู้และคังรัวก็ได้เข้ามากล่าวรายงานสถานการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นท่านอย่าได้โกรธตัวของข้าเลยข้าไม่คิดว่าหวังห้าวจะเป็นผู้ที่แข็งแกร่งมากมายขนาดนี้ดาบไร้ฝุ่นในมือของเขาก็ได้เชื่อฟังเขามากมายขนาดนั้นหากว่าเราไม่ทำการจัดการเขาให้ตายมันจะต้องเกิดผลที่ตามมาอย่างแน่นอนแต่ทว่าในตอนนั้นเองจู่ๆก็ปรากฏใครบางคนที่สังหารคังรัวในทันทีและในตอนนั้นจู่ๆก็ปรากฏชายหนุ่มหนึ่งตนที่ปรากฏตัวออกมาและกล่าวไปว่าชายหนุ่มที่ชื่อหวังห้าวคนนั้นจะเข้าร่วมการประชุมที่ว่างเปล่าทางทิศตะวันออกเช่นเดียวกัน หากว่าเจ้าไม่สังหารเขาก็อย่าหาว่าข้าเป็นคนที่ไร้ความปราณีซึ่งชายผู้นี้ก็มีนามว่าอ้าวเทียนและตัวของเขาก็เป็นอาจารย์ของสาวกศาลาดาบนั่นเองตอนที่ 70 ในตอนนี้หวังห้าวและโจซานทั้งสองได้พูดคุยกันโดยที่หวังห้าวได้กล่าวไปว่าเจ้าสามารถจดจำในตอนที่เจ้ายังเป็นเด็กได้หรือไม่โดยที่ข้าเป็นคนที่ไม่มีความสามารถอะไรเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าทุกคนก็ล้วนรังแกตัวของข้าแต่เจ้าก็สามารถชนะพวกมันได้ทั้งหมดแม้ว่าเรื่องมันจะผ่านมา10 ปีแล้วแต่ทว่าตัวของข้าก็ยังคงคิดถึงในตอนนั้นเจ้าคิดถึงพ่อกับแม่ของเจ้าหรือไม่ แต่โจซานก็ไม่สามารถจดจำพ่อแม่ของตนเองได้เลยข้าจำได้ว่าในตอนเด็กข้ามักจะมุ่งหน้าไปเล่นในป่าสีขาวอยู่เสมอ ที่จริงแล้วในอดีตของข้าแทบที่จะไม่มีอะไรเลยในความทรงจำของข้ามีเพียงแค่เจ้าและโจโบเท่านั้น วันแรกที่ตัวของข้าได้พบเจอเจ้าในวันที่ฝนตกหนักและโจโบก็ได้รับบาดเจ็บไปทั่วร่างกาย และก็มาพร้อมกับเด็กทารกในตอนนั้นลุงโจกอดตัวของเจ้าอยู่โดยตลอดลุงโจรักเจ้ายิ่งนักหวังเฮาก็ได้กล่าวไปว่าตัวของข้าจะไปสู่จุดสูงสุดของโลกใบนี้โจซานตัวของข้าก็จะพาเจ้าไปกับข้าเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามในตอนนั้นเชิงไทยก็ได้กล่าวขึ้นมาและตัวของข้าเจ้าจะไม่พาข้าไปอย่างนั้นหรือ ในระหว่างนั้นฉากได้ตัดมาด้านชายผู้หนึ่งที่มีนามว่าจูซูไหลมันได้กล่าวไปว่า3 ปีมานี้ตัวของข้าได้หลบหนีตระกูลไทยมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามตัวของข้าก็กลับรู้สึกว่าพวกเขายังคงอยู่รอบข้างข้าในตอนนี้ และในตอนนั้นจู่ๆเสียงของเชิงไทยก็ได้กล่าวไปว่าจูซูไหลในตอนนี้จงออกมาได้แล้ว นี่เจ้าหลบซ่อนข้ามา3 ปีนี่เจ้าเป็นหนูอย่างนั้นหรือและเชิงไทยก็ได้จู่โจมเข้าหาจูซูไหลในทันที จูซูไหลก็ได้กล่าวไปว่านี่ทำไมตู้ของท่านถึงไม่บอกข้าว่าท่านจะมุ่งหน้ามาแบบนี้ข้าจะได้ทำการส่งคนไปรับตู้ของท่านเชิงไทยก็ได้กล่าวไปว่าหากว่าข้าได้บอกเจ้าว่าข้าจะมาแล้วข้าจะได้รับเงินที่เจ้ายักยอกไปหลายปีได้อย่างไร จูซูไหลก็ได้กล่าวไปว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้อย่างไรตู้ของข้าปรากฏความภักดีกับตระกูลไทยยิ่งหนักเชิงไทยก็ตัดสินใจที่โยนสมุดบัญชีให้กับทางด้านจูซูไหลแต่ทางด้านจูซูไหลก็ตัดสินใจที่เรียกเหล่านักฆ่าของตนเองออกมามากมายเพื่อจัดการกับเชิงไทยเหล่านักฆ่าพวกนี้พวกมันได้จ้างมาจากยมโลกโดยที่ข้าได้จ้างมาเพื่อจัดการกับตู้ของเจ้าโดยเฉพาะในวันนี้เป็นวันตายของเจ้าแล้ว มันก็ทำให้เหล่านักฆ่าเริ่มที่ทำการโพยพุ่งจู่โจมทั้งสามในทันที แต่การต่อสู้ในตอนนี้โจซานก็สามารถจัดการกับเหล่านักฆ่าทั้งหมดได้อย่างง่ายดายยิ่งนักเมื่อโจซานได้ส่งเสียงพลังออกมาก็ทำให้เราผู้คนรอบข้างในตอนนี้รู้สึกทรมานยิ่งนักจูซูไหลก็ได้กล่าวขอโทษทางด้านเชิงไทยแต่ว่าเชิงไทยในตอนนี้ก็อยู่บนกองเงินกองทองมากมายก็ทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองรวยยิ่งนักเชิงไทยก็ได้กล่าวกับหวังเฮาไปว่าพ่อกับแม่ของข้าถูกฆ่าตายยายของข้าก็ตัดสินใจที่ปกป้องข้าโดยส่งข้าไปยังตงหวง และย่าของข้าก็ได้ป่วยหนักเชิงไทยยังคงกล่าวไปว่าหวังเฮาหากว่าความฝันของเจ้าคือการไปสู่จุดสูงสุดบนโลกใบนี้ความฝันของข้าคือการได้นั่งอยู่บนจุดสูงสุดแห่งความมั่งคั่งเช่นเดียวกันเราในตอนนี้จะไปด้วยกันหรือไม่เจ้ามังกรน้อยก็ได้กล่าวมาในที่สุดข้าก็ได้พบเห็นเชิงไทยที่จริงจังขนาดนี้ มันก็ทำให้หวังห้าวและเชิงไทยทั้งสองได้กล่าวคำสัญญาต่อกันหวังห้าวก็ได้กล่าวถามออกไปว่าเจ้ามีเงินอยู่มากมายเพียงใดครอบครัวของเจ้ามีเงินอยู่มากมายเพียงใด เชิงไทยก็ได้กล่าวไปว่าเงินของข้าสามารถซื้อครึ่งหนึ่งของรัฐฉูได้เลยส่วนเงินครอบครัวของข้าสามารถซื้อดงซานได้อย่างน้อยถึง110 ครั้ง และเชิงไทยก็เริ่มที่ทำการเก็บทองคำมากมายเข้าไปในถุงสมบัติของเขาทรัพย์สินมากมายขนาดนี้ก็ทำให้หวังห้าวและเจ้ามังกรน้อยรู้สึกตกใจยิ่งนักหวังห้าวก็ได้กล่าวไปว่าพัดของเจ้าในตอนนี้มันดูแปลกตายิ่งนักและเมื่อหวังห้าวได้ทำการถือพัดของเชิงไทยก็ทำให้พัดนั้นเริ่มที่แตกร้าวและมันก็แปรรูปร่างในทันทีและแล้วสถานการณ์ต่อจากนี้จะเป็นยังไงจบแบบไหนติดตามตอนต่อไปเท่านั้น